วันนี้นะคะเราก็พามาดูกิจวัตรประจำวันของเรา1วันนั่นเองนะคะ วันนี้จะค่อนข้างยุ่งเลย ก็เมื่อเช้ารีบมาถึงร้านที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองเนี่ยแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ ส่งรถ1คันขึ้นรถสไลด์เพื่อไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวลา 10:30 และจริงๆออกมาจากร้านตั้งแต่ตอนประมาณ 9 โมง 9 โมงกว่าๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปซื้อรถกับเฮียที่แถวหนองจอก1คัน แล้วก็เสร็จจากหนองจอกนะคะ ก็จะต้องรีบตีรถกลับมาที่ร้าน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีปล่อยรถอีก1คันนั่นเองเนาะ วันนี้ก็คือเป็น1วัน ก็คือวันนี้เป็นวันอังคารแหละ ก็เป็น1วัน ก็คือทำงานเต็มวัน อันนี้ยังไม่รวมแบบรายละเอียดจุกจิกที่โทรคุยกับลูกค้าเคลียร์งานอื่นๆนะคะ อันนี้คือพาดูแค่งานหลักว่ากิจวัตรประจำวัน1วันเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ยุ่งขนาดไหนกันนะคะ แต่ว่าที่เราทำทุกอย่างเนี่ยก็คือเพื่อที่จะได้ดูแลลูกค้าเองด้วย ไม่ได้ผลักภาระงานให้ใคร จริงๆก็มีลูกน้องเขาสามารถทำแทนได้แหละ แต่ว่า ก็พยายามที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านให้แบบเท่าเทียมกัน แล้วก็เคลียร์งานทุกอย่างให้ลูกค้าเข้าใจในแต่ละจุด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถจัดไฟแนนซ์หรือว่าโทรคุยเคลียร์งานที่ลูกค้ากำลังจะรับรถด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ภารกิจที่2ของวันนี้นะคะ ภารกิจใหญ่ๆเลยเนี่ยก็คือเดี๋ยวออกไปซื้อรถกันที่หนองจอกนั่นเอง เดี๋ยวก็เดินทางไปกับหญิงเลยนะคะ วันนี้จะอยู่กับหญิง1วันแล้วดูภารกิจกันว่า วันวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ภารกิจที่ 2 ของวันนี้เฮียวิทย์พาออกมาซื้อรถฮุนไดคันนี้รถสวยแถมได้แต่งเบาะ VIP มาเพิ่มเติมด้วยค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียว เจ้าของเนี่ยเขาเป็นเจ้าของคาเฟ่เราก็เลยแวะมาอุดหนุนเครื่องดื่มเขา ร้านจัดแบบสวยงาม มีโต๊ะให้เลือกนั่งทั้งแบบ indoor และ outdoor หลังจากทำสัญญาเรียบร้อย เราก็เตรียมขับเจ้าคันนี้กลับร้านกัน
ตอนนี้นะคะก็ ขับมาได้สักแป๊บหนึ่งแหละ แล้วก็นั่งคนเดียวเนาะก็เหงา ก็คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ท่านไหนที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ดูเพลินๆเป็นเพื่อนหญิงไปเนาะ ตอนนี้หญิงขับรถคนเดียวแหละ ก็เลยมาชวน พี่ๆทุกท่านคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ จริงๆตอนนี้ขับ Accord Hybrid นะคะ คันนี้เป็นตัวใหม่และก็เป็นปี 2020 ความรู้สึกเลยนะ เอาจริงๆสำหรับผู้หญิงที่แบบ ชอบขับรถเก๋งหรือว่า รถคันไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยความรู้สึกของหญิงอะหญิงรู้สึกว่า Accord เนี่ยคือขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็ดีเพราะว่า อย่างวันนี้ก็ถือว่ามาออกชานเมืองแล้วเพราะว่ามันอยู่โซนหนองจอกเกือบจะไปถึงวัดอะไรนะไม่ถึงดีหรอกแต่ว่ามันก็ใกล้ๆอะเนาะ <laughs> ทะลุหนองจอกมาเส้นสุวินทวงศ์แล้วอะไรเงี้ยค่ะในความรู้สึกก็รู้สึกว่าเวลาที่ถนนโล่งๆเวลาที่เราต้องการทำความเร็วหรืออะไรเงี้ยมันก็ตอบสนองได้แล้วก็เวลา ในเมืองก็รู้สึกว่าคล่องตัวเวลารถติดๆหรืออะไรเงี้ยเวลาที่เราต้องการแบบปาดเข้าหรืออะไรเงี้ยแต่อีกหนึ่งความรู้สึกเลยนะคุณลูกค้าคือต้องยอมรับจริงๆว่าพอขับรถที่มีเกรดหน่อยเนี่ยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวอะคันข้างหลังจะเบรกให้เรา <laughs> ท่านไหนเป็นเหมือนกันมั่งถ้าเป็นเนี่ยคอมเมนต์บอกหญิงนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้คือความรู้สึกจริงๆยิ่งแบบบางที ท่านอื่นเจอหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่หญิงเจออะเจอประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าหญิงวันไหนถ้าหญิงเข้าเมืองนะแล้วหญิงเอาแบบยาริสไปมาสด้า2ไปอะไรเงี้ยเวลาหญิงเปิดไฟเลี้ยวอะเขาไม่ค่อยเบรกให้หญิงคันข้างหลังอะค่ะแต่ว่าถ้าพอขับเหมือนเป็น Accord อะไรเงี้ยเขาเบรกให้เข้านะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเพราะว่าเวลาหญิงจะแทรกเข้าอะเวลาจะขอทางอะไรเงี้ยคือหญิงจะเปิดไฟเลี้ยวตลอดคือไม่ได้แบบปุบปับแทรกเข้าไปอะไรเงี้ยเราจะเปิดไฟเลี้ยวขอทางถ้าเป็นรถไซเล็กอะเขาไม่ค่อยเบรกให้ คนอื่นเจอเหมือนหญิงไหมอะ <laughs> อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่า เนี่ยพอขับคล่องในเมืองอะก็รู้สึกว่าโอเคมันก็คล่องตัวแล้วที่สำคัญนะรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันมากเลยคุณลูกค้า เติม900นี่วิ่งได้แบบอย่างเยอะอะแล้วก็เที่ยวได้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยคันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคันที่เอาไปขับบ่อยอยู่นะคะส่วนใครที่แบบเอ้ยอยากหารถที่มันประหยัดน้ำมันแล้วก็ ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะแล้วก็ ในเรื่องของตลาดรถมือสองเนี่ยเขาก็ยังเป็นที่ยอมรับกันอยู่นะคะไม่ใช่ว่าระยะนานๆไปพอใช้ไปแล้วยังไม่มีตลาดรถมือสองรองรับอะไรเงี้ยคือ Honda Accord Hybrid เนี่ย ยังเป็นหนึ่งรุ่นที่ ตลาดรถมือสองยอมรับแล้วก็คนหาใช้กันอยู่นะคะท่านไหนที่อยากได้ประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายเข้าศูนย์ไม่แพงไม่ต้องรออะไรนานอะไรเงี้ยรุ่นนี้ตอบโจทย์เลยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าไงอะความเป็น ลักชัวรี่ไหมอะเพราะว่า คือมันก็เป็นรถที่เป็นไทยใหญ่แหละถ้าเป็นรถเก๋ง สำหรับศูนย์เนี่ยก็ Honda Accord เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วเนาะเป็นรุ่นใหญ่แหละเพราะว่าถ้าเป็น CRV ที่ราคาล้านกว่าเขาก็จะเป็นทรง5ประตูถ้าเป็นรถเก๋ง4ประตูก็ Accord นี่แหละแพงสุดในศูนย์แหละ แล้วก็ไฮบริดเนี่ยก็เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของศูนย์แล้วนะคะใครหาอยู่ใช้ไม่ผิดหวังแน่คันนี้แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวตัวถังเดิมๆติดสีเดิมๆเลยเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ คันนี้เนี่ยตอนซื้อเข้ามามัน 70,000 กว่าโล พอมาอยู่ที่ร้านเนี่ยด้วยความที่มันประหยัดน้ำมัน ขับง่ายคล่องตัวดูแลรักษาง่ายอะไรเงี้ย ก็เลยเอาไปขับบ่อย เวลาเฮียถามหญิงว่า เอ้ยจะเอาคันไหนไปขับนะ หญิงก็จะบอกเฮียว่า Accord ไหม Accord Hybrid ไหม ประหยัดน้ำมันไปได้ไกล แล้วก็สมรรถนะก็ดีนะคะ ช่วงลงช่วงล่างอะไรเงี้ย คือในความรู้สึกของผู้หญิงอ่ะ หญิงโอเคเลยสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนที่ไม่ได้รู้เรื่องของรายละเอียดตัวรถมาก เรื่องของสมรรถนะรถอะไรเงี้ย ความเร็วที่เราขับก็โดยทั่วไป ถามว่าหญิงใจถึง จริง ๆ เรือนไมล์อ่ะ มันได้ถึง 240 กิโลเมตรนะ แต่จริงๆใจหญิงอ่ะ แค่ 140 ก็ใจฝ่อแล้วเอาจริง ๆ ส่วนถ้าท่านไหนบอกว่า เฮ้ยมันอืดไหมมันนู่นมันนี่ไหม มันไม่อืดคุณลูกค้าเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมา เวลาเร่งแซงเวลาอะไรเงี้ย แล้วถามว่าเรือนไมล์มี 240 อ่ะ เรากล้าเหยียบหรือเปล่า แล้วถนนเมืองไทยจะไปเหยียบตอนไหน เอาจริงๆ 240 ตอนนี้อยู่บนถนนใหญ่เส้นถนนหลักเนี่ย เกิน 120 ก็ถูกจับแล้วนะ เอาจริงๆ คือคันนี้เพียงพอเลย แล้วเรื่องของระบบความปลอดภัยเรื่องของอะไรเงี้ยก็คือมาครบครันหมดเลยนะคะ ใครหาอยู่มาทักมาสอบถามได้เลยที่สำคัญตอนนี้ราคาดีด้วย เฮียเขาปรับราคาโปรโมชั่นลงมาเหลือแค่ 900,000 กว่าบาท แล้วก็ ฟรีดาวน์ได้ ท่านไหนที่เป็นแบบทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว หรือว่าเป็นพนักงานประจำหรืออะไรก็ได้นะ แต่ว่าไม่ได้อยากใช้เงินก้อน ไม่ได้อยากใช้เงินสดในการมาซื้อรถหนึ่งคันเนี่ย แต่ว่ามั่นใจว่าตัวเองเครดิตดีนะคะ ก็มาจับจองได้เลย เพราะว่ามันฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย เพราะว่าคันนี้ก็คือยอดจัดเขาได้อยู่นะคะ ก็ฟรีดาวน์เนี่ยก็ผ่อนสบายๆ ถ้าใครอยากรู้ rate ผ่อนเนี่ยพอดีตอนนี้หญิงไม่ได้กดไว้เนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้ rate ผ่อนก็ทักมาสอบถามหลังไมค์ได้ อันนี้คือความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ เอาจริงๆ หญิงอาจจะมีความรู้เรื่องรถมากกว่าผู้หญิงหลาย ๆ คน แต่ก็น่าบางทีเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เยอะไปกว่าพี่ผู้ชายหลาย ๆ ท่านที่เล่นรถอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหญิงบอกเลยว่าคันนี้ในความรู้สึกคือตอบโจทย์มากทั้งเรื่องของสมรรถนะออปชั่นแล้วก็ราคาดีการดูแลรักษาง่ายนะคะ ค่า maintenance เนี่ยคือมั่นใจได้อีกหนึ่งอย่างว่า คือซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจบเราต้องเล็งแล้วก็นึกถึงในเรื่องของการ maintenance ด้วยเป็นหลักนะคะ อะไหล่รอนานไหม มีอะไหล่ให้ไหมอะไหล่หายากไหม ราคาการดูแลรักษาแพงไหม ค่าอะไหล่แพงมากไหมอะไรเงี้ย พวกนี้เป็นปัจจัยทั้งหมดนะคะ ในการซื้อรถหนึ่งคันใช้ เพราะฉะนั้นที่ใครหารถใช้อยู่เนี่ย คืออยากให้ลองหาข้อมูลรุ่นนี้แล้วมาทดลองขับคันนี้ เพราะว่าคันนี้ขับดีจริงๆ เพราะว่าถ้ารถขับไม่ดีเนี่ย ตอนเนี้ยคือที่ร้าน ที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองเนี่ย จริงๆอะหญิงขับได้ทุกคันเฮียขับได้ทุกคันแล้วรถที่ร้านอะมีร่วมเกือบ100คันแต่ทำไมหญิงเอา Accord มาขับบ่อยที่สุดเลยในความรู้สึกของผู้หญิงคือชอบแล้วก็ขับง่ายดูแลรักษาง่ายขับได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะคะแต่จริงๆมันก็มี เรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือประหยัดน้ำมันคุณลูกค้าอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย <laughs> เนอะก็เดี๋ยว ชวนพี่ๆคุยเป็นเพื่อนนานแล้วเดี๋ยวหญิงรีบขับรถก่อนเพราะว่าตอนนี้เฮีย ขับแซงไปไกลมากๆแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่ร้านงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองรถมือสองเลยละกันค่ะ
เราเดินทางมาถึงร้านทันเวลาปล่อยรถ Honda Accord ให้กับลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่าน มีช่วงว่าง เราเลยต้องขอเติมพลังสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆ แต่หน้าร้านยังไม่มีลูกค้า เลยใช้เวลาว่างในการตัดคลิปเพิ่มเติม ลูกค้าเข้าร้านตอนเวลาประมาณ 4 โมง มาดู Fortuner คันใหม่หมื่นโล
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังทำงานไม่เสร็จ เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้ามาดูรถที่หน้าร้าน <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปเขียนสัญญาใบสัญญาซื้อขายนะคะ เพราะว่าคุยสรุปจบกับลูกค้าไปแล้ว แล้วก็พี่อีกเคสหนึ่งก็เฮียกำลังช่วยคุยอยู่นั่นเอง แต่ว่าได้อีกไปจองคันนี้กันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบภารกิจ1วันทำงาน1วัน ตอนนี้เนี่ยเกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้กินข้าว เมื่อกี้ก็ปิดจบไปอีก2เคสนั่นเองมาจำช่วงเย็นวันนี้นะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮียวิทยาลงมาช่วยคุยด้วย วันนี้เฮียวิทย์พาไปซื้อรถกลับมาอีกมาปล่อยรถ แล้วก็ตอนเย็นจองอีก2คันใช่ไหมคะเฮีย
ลูกค้า มาเจอ ก็ ก็คือดูไลฟ์สด <laughs> ดูไลฟ์สดคัน
ค่ะ
บอกเลยก็ได้ไม่ได้ปิดบัง
ค่ะ
Fortuner TRD ที่ใครที่ไม่13,000อ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เออเขาก็บอกว่าเขาซื้อเพราะว่า <laughs> เจอไลฟ์ผมที่คุยไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาเชื่อใจก็เลยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออเข้ามาอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มาจองจบจองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็จองมาซิตี้ไปอีก1คัน
อืม
เมื่อกี้ลูกค้ามาพร้อมกัน2เคสก็เลยจำเป็นที่ต้องให้เฮียวิทยามาสรุปราคาให้ <laughs> ก็เลยปิดจองไปตอนนี้เราก็เลยเลิกงานเกือบ1
<laughs>
ทุ่มแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันนะคะ เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออ
วันนี้จริงๆเฮียวิทย์ก็กินไปตั้งแต่เช้า
เออ
เนาะ
กลางวันก็กินแค่กาแฟ
กาแฟ
ไปกับ
ก็ยังไม่ได้กินอะไร ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเฮียวิทย์หุ่นดี
ไม่กิน
กินข้าววันละมื้อสองมื้อ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหญิงถึงหุ่นดี เพราะว่า เมื่อเช้าหญิงกินข้าวโอ๊ตแล้วก็เหลือก็มากินช่วงบ่าย แล้วก็ ยังไม่ได้กินอะไรอีกเลยขนมไม่ได้กินอะไรเลยเนาะแต่เรามีไปซื้อน้ำกินตอนที่เราไปซื้อรถนิดนึงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปกินข้าวเราเพราะว่าหิวข้าวมากๆเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเดี๋ยวหญิงกับเฮียจะไปกินข้าวร้านไหนกันเนาะ ไปหาข้าวกินกันก่อน
ถึงแล้วร้านที่เราจะมากินข้าวกันเย็นนี้ค่ะ
เฮียวิทย์ เมื่อเช้าตื่นตั้งแต่กี่โมง เมื่อเช้าตื่นกี่โมง
6 โมงกว่า
6 โมงกว่า แล้วก็มาถึงออฟฟิศตั้งแต่กี่โมง
8 โมงกว่าไหม
8 โมงกว่าเพราะว่าเมื่อเช้าต้องรีบส่งรถ
คุณพารีบ พอรถสไลด์เขาจะมา
ใช่ส่งรถขึ้นรถสไลด์
พอรถสไลด์เขาจะมา9 โมงนะคือว่าส่งรถไป เชียงราย
เชียงรายใช่
GR นะโตโยต้า GR
สนุกไหม เป็นเจ้าของเต็นท์ที่เข้าเต็นท์ก็เช้า กลับบ้านที่หลัง นะ
นี่แหละที่เพื่อนแซวไงเฮ้ยนี่ทำไมชนได้วะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นพกไปยังไงวะไม่ยอมหยุดเลย
อ่า
แต่มันก็สนุกดีทำเล่นๆขำๆไปเออ
หิวข้าวมากเลย
ทำจนเสียงแหบแล้วเนี่ยเป็นหวัด
วันนี้คุยทั้งวันเลยใช้เสียงทั้งวัน วันนี้ก็ยังไม่จบภารกิจของวันนี้นะคะตอนนี้ทุ่ม 1แล้วเนาะ
เดี๋ยวดู
ทุ่มยัง ทุ่ม 4 นาที
ทุ่ม 4 นาที
ทุ่ม 4 นาทีนะคะก็ยังไม่ได้กินข้าวนี่ทุ่ม 4 นาที ยังไม่ได้กินข้าวสั่งข้าวไปแล้วไฮวิเป็นคนจังหวัดกาญก็เลยพามากินแกงป่าจังหวัดกาญ
อ่า ใช่ร้านนี้เขาเจ้าของเขาเป็นคนจังหวัดกาญ เออ
รสชาติเข้มข้นใช้ได้
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ใกล้ร้านเราด้วย
เออ
เนาะ
รสชาติก็คุ้นๆนะเพราะเราเป็นคนจังหวัดกาญ
ใช่ อร่อยสะอาดแวะมาอุดหนุนกันได้
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย อุดหนุนคนบ้านเดียวกัน
ใช่
เออ
อ่ะ งั้นเดี๋ยว
แกงป่านะจังหวัดกาญเขาแกงป่าเขาขึ้นชื่อ
ใช่
อืม <clears throat> สมัยก่อนนะถ้าคนอะไรนะคนกินเหล้า
อ่าฮะ
ถ้าเขาไปร้านอาหารทางเมืองกาญนะ เอออย่างนั้นนะเขาจะชอบพวกผัดเผ็ดผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหมูผัดเผ็ดเก้งอะไรสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เก้งหายากแล้วเพราะว่าเป็น
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้มีเก้งเอง
อะไรนะสัตว์สงวนไปแล้วเก้งสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ20
อ่า
กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
20 กว่าปีที่แล้ว30สมัยวัยรุ่นตอนนั้นนะ ยุคเข้าสู่สมัยวัยรุ่นก็ยังหากินได้ ทางเมืองกาญอะไรเงี้ยร้านขึ้นไปทางทองผาภูมิทางน้ำตกไซโยกทาง
อืม ค่ะ
เลยตัวเมืองขึ้นไปอะอะไรเงี้ยเออนั่นนะ
อือหือ
ก็จะมีพวก เก้งเนื้อเก้งเนื้ออะไรสมัยก่อนแต่ตอนหลังเขา รณรงค์นะ
ค่ะ
ให้เป็นอะไรนะสัตว์สงวนปะ
สัตว์สงวน
เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีใครล่ามา ขายละกลัวโดนจับ
เออ
เดี๋ยวนี้อะไรนะที่เขาแซวกัน <laughs> เก้งเอ๋ง เออ
จังหวัดกาญมีกินไหม
ไม่มีไม่มีจังหวัดกาญไม่มีหรอกเออ
อ่า
ต้องทางอะไรนะสกลนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้สกลวันนั้นไปเขาก็ไม่กินนะวันนั้นที่ไปส่งรถให้ลูกค้า
อืม หายากแล้วจะหมดแล้วสูญพันธุ์แล้วส่งออกเวียดนามออกอะไรนะทางชายแดนนะทางชายแดนอ่ะที่เอากระป๋อง
เวียดนามเวียดนาม เวียดนามมีกินอยู่
กระป๋องกระแป๋งมาแลกอะไรอ่ะ
แลกกระป๋อง
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ยังมีบอกไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออสมัยก่อนมี
ท่าแร่ ท่าแร่ท่าแร่ตอนนั้นลูกน้องมันอยู่สกลแต่มันอยู่ท่าแร่มันก็เล่าให้ฟัง สมัยมันเด็กๆมันก็เล่าอะนะไอ้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า
อ๋อ ค่ะ
ก็กินเป็นกิจวัตรเหมือนเนื้อหมูเนื้อวัวเลยอะไร
เขาบอกว่ามันอร่อย
เออบางคนก็บอกว่าอร่อยกว่าเนื้อหมูอีกอะไร
แต่ เราไม่เคยกินแล้วเราก็ไม่กล้ากิน
เออ คือสมัยก่อนอะไอ้ลูกน้องมาเล่าให้ฟังบอกว่ากลัวไม่ใช่ของแท้นะต้องมีสัญลักษณ์เอามาห้อยในตู้ด้วยนะ
ลา
เอออะไร
อ๋อ
เออก็ฟังเออก็ฟังลูกน้องมันเล่าอะไรเงี้ยเออ
แปลกๆดี อ่า
เออ จริงมากไม่จริงมากก็มันก็มาเล่าให้ฟังอะนะ
อ่ะ ใช่
เออแต่คนเขาก็รู้นี่อะไรเงี้ยเออว่าอะไรท่าแร่นะเขาจะดัง
ใช่ท่าแรก
เอออะไรเออ
เดี๋ยวรอกับข้าวมา อยากให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างนะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ถึงบ้านต้องมี2 ทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่าโอ้ครบกี่ชั่วโมง12 ชั่วโมงพอดี ชนพอดีเมื่อเช้าออกมา8 โมงกลับถึงบ้านก็2 ทุ่มกว่า ชนรอบพอดีนะคะ
ยังดีนะบ้านอยู่ใกล้ร้าน
นี่ขนาดรวยนะเนี่ย
บ้านอยู่ใกล้ร้านยังดีนะขับรถ5
ทำงาน
นาทีถึงบ้านโอ้
ใช่
อืม
ทำงานเหมือนคนไม่มีตังค์
เออ เออนะ
เออ
ไม่มีหรอก มีหน่อยเดียวนะยังพอมีพอกินเออ
มีหน่อยเดียว
เออ
เออ
ยังไม่รวยยังไม่รวยเออพอมีพอกิน เออ เออ
กินได้เยอะเลย
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกันนะคะ
ไข่เจียวเมนูที่ต้องมีทุกครั้ง แกงป่ารสเด็ด รสชาติจังหวัดกาญ ผัดมะละกออันนี้หญิงชอบ ปิดท้ายด้วยผัดหมี่โบราณค่ะ เย็นนี้เราขับรถเบนซ์คันนี้กลับมากัน
ถึงบ้านแล้วตอนนี้นะคะก็เวลา2 ทุ่มพอดีเลย เสร็จภารกิจ1วันนะคะ วันนี้เราก็จะขอปิดคลิปนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนกันแล้วนั่นเองนะคะเบ็ดเสร็จวันนี้ตั้งแต่8โมงเช้านะคะ จนถึงตอนนี้2ทุ่มครบรอบพอดีเลย ก็อย่าลืมนะคะ ใครหารถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้อง ที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ยังไงแล้ววันนี้พามาชมกิจวัตร1วันสำหรับวันทำงาน ซึ่งโดยปกติวันทำงานเนี่ยก็จะยุ่งแบบเนี้ยแทบจะทุกวันนะคะ ก็ยังไงแล้ววันนี้คงต้องขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย